ครับ สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางเยอรมันครับ ประจำค่ำคืนวันพฤหัสนะครับ ค่ำคืนนี้ดาวโจนส์หยุดนะครับ ดาวโจนส์ปิดตลาดเหลือให้เล่นแค่สามบัตรครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสามบัตรสัปดาห์นี้เดินไม่สวยเลยนะครับ ท่านใดที่ชอบเล่นคิดหนักหน่อยแล้วกันนะครับ อย่างไรฟังผมเฟซทั้งคลิปถ้าถูกใจตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันครับ เยอรมันวันนี้เปิดที่บวกครับ หกหนึ่งห้าห้าหก ครับ หกหนึ่งห้าห้าหก ท่านใดชอบแล้วไม่อยากพลาดกดติดตามไว้นะครับ และถ้ามีโฆษณาครับรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ เด่นสุดเยอรมันที่จับได้วันนี้คือ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์ครับ และถ้าศูนย์จะมากับหนึ่งนะครับ เด่นสุดศูนย์ครับ วิ่งบนรุ่นล่างศูนย์นะครับ สองศูนย์หกหนึ่งครับ หกศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ แปดศูนย์สองหนึ่งครับ อ่าครับ เป็นสามคู่ที่ชอบนะครับ มัดหกเข้าไปครับ มัดหกเพื่อเล่นสามตัวนะครับ หกสองศูนย์ หกหกศูนย์ หกศูนย์ศูนย์ หกแปดศูนย์ หกหนึ่งหก หกหนึ่งหนึ่ง หกศูนย์หนึ่ง แล้วก็หกสองหนึ่งครับ เยอรมันได้ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์แล้วกันครับ น่าจะเป็นหุ้นสุดท้ายที่วางแล้วเพราะว่าดาวโจนส์หยุดนะครับ ก็เจอกันทีพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับผม